เรื่องเล่าที่หายไป ตำนานอาถรรพ์สนามบินหนองงูเห่าตอนที่ 1 ย้อนกลับไปในปี พ.ศ. 2503 รัฐบาลไทยได้เริ่มโครงการก่อสร้างสนามบินแห่งใหม่ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณหนองงูเห่า อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ณ ที่แห่งนี้เอง ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ของเหล่าพญานาค เนื่องจากมีคนเคยพบเห็นงูเห่าและงูเหลือมจำนวนมากเลื้อยไปมาอยู่ในบริเวณนั้น และใกล้กันนั้นเองก็ยังมีศาลไม้เก่าๆที่ชาวบ้านพากันมากราบไหว้มากกว่า 3,000 ศาลเลยทีเดียว โดยในระหว่างการรื้อถอนศาลไม้และวัดหนองปือ เพื่อทำการปรับปรุงพื้นที่โดยรอบ ก็ได้เกิดเหตุการณ์อันน่าสะเทือนขวัญเกิดขึ้นอีกด้วยกับหัวหน้าคนงานผู้คุมการรื้อถอน เมื่อลูกสาวอันเป็นที่รักของเขาประสบอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำเสียชีวิตคาที่ และไม่กี่วันต่อมาแม่ผู้บังเกิดเกล้าของเขาก็เสียชีวิตกระทันหันตามกันไปอีกทำให้หัวหน้างานคนนั้นต้องยุติการรื้อถอนและนำลูกน้องออกจากพื้นที่ชั่วคราว แต่เหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวมันกลับไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามรับชมในตอนต่อไปได้เลยนะครับ